ครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ เป็นโครงการใหม่ของกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคม ซึ่งจะให้เงินสนับสนุนเดือนละ 3,000 บาท ให้กับลูกหลานที่ต้องลาออกมาดูแลเครือญาติ หรือคนในชุมชน ที่ดูแลผู้สูงอายุเปราะบางแล้วไม่มีใครดูแล เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์พัฒนาการและสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาติดตามข่าวครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะคะ วราวุธเผย เปิดยื่นรับสิทธิครอบครัวอุปถัมภ์ช่วยผู้สูงอายุยากจนล็อตแรก 1,107 ราย เล็งของบปี 68 เพิ่ม หลังโดนร้องเรียนดูแลไม่ทั่วถึง ย้ำการขอรับสิทธิ์ยังไม่เต็มตามข่าวลือ ชี้ยังไม่มีการจ่ายเงินให้ครอบครัวอุปถัมภ์ เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานะคะ ท่านวราวุธศิลปอาชา รมต.กระทรวงพัฒนาสังคมนะคะ ก็ได้กล่าวว่าโครงการสนับสนุนครอบครัวอุปถัมภ์สำหรับการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่อยู่ในวาระท้าย และครอบครัวที่มีฐานะยากจน ของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ ทางกรมได้งบประมาณในการดูแลครอบครัวอุปถัมภ์จำนวน 1,107 ครอบครัวค่ะ ทางท่านวราวุธนะคะ ได้กล่าวถึงเรื่องงบประมาณที่ทางกระทรวงได้รับ มีจำนวนจำกัดทำให้มีการร้องเรียนเข้ามาในขณะนี้ ที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ครบทุกครอบครัว แต่ในงบประมาณปี 2568 ทางกระทรวงก็จะทำเรื่องของงบประมาณเข้าไป ส่วนจะได้จำนวนเท่าไหร่ก็จะต้องเร่งเจรจากับทางสำนักงบประมาณต่อไป นอกจากนี้นะคะ ท่านวราวุธก็ยังได้กล่าวอีกว่าขณะนี้เกิดความเข้าใจผิดว่าจำนวนการยื่นขอรับสิทธิ์ในหลายจังหวัดเริ่มเต็มแล้ว ก็ได้สั่งให้อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ เร่งชี้แจงไปยังหน่วยงานในสังกัดทุกจังหวัด ยืนยันว่ายังขอรับสิทธิ์ได้ไม่เต็มแน่นอน เพราะกระทรวงรับหมด เพียงแต่ว่าต้องพิจารณาคัดเลือกเพียง 1,107 ครอบครัว กระทรวงจะเก็บเอาไว้เป็นฐานข้อมูล เพื่อที่ว่าในอนาคตถ้าหากว่ามีเงินส่วนอื่นที่สามารถสมทบได้ หรือถ้าหากปีงบประมาณ 2568 ได้งบประมาณเพิ่ม ก็จะนำฐานข้อมูลเหล่านี้มาดำเนินการให้เร็วยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะ ขณะนี้ยังไม่มีการจ่ายเงินออกไป ยังครอบครัวอุปถัมภ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยท่านได้ขอให้ทางอธิบดีพศนะคะ เร่งประชุมทางไกลกับพมจ.ทั่วประเทศนะคะ ในการที่จะกำชับเรื่องเงื่อนไขสำคัญของการยื่นขอรับสิทธิ์ และการสำรวจรายละเอียดของพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อน และต้องการเงินสนับสนุนตรงนี้ และจะเร่งพิจารณาให้เร็วที่สุดค่ะ ท่านวราวุธนะคะ ท่านยังได้กล่าวว่าเมื่อมีการยื่นขอรับสิทธิ์นะคะ ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ จะเป็นผู้รับเรื่องรับคำร้องขอรับสิทธิ์ดังกล่าวนะคะ จากประชาชนทั่วประเทศ จากนั้นก็จะส่งเข้าไปที่ส่วนกลางนะคะ เจ้าหน้าที่ส่วนกลางก็จะพิจารณาคัดเลือกเพียง 1,107 ครอบครัวตามเงื่อนไขค่ะ สำหรับเงินที่จะได้รับการสนับสนุนนะคะ เริ่มที่ 2,000 บาทต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือนค่ะ แต่ว่าในบางกรณีที่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น สามารถเพิ่มเงินได้ถึง 3,000 บาท ต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน แต่ขอเน้นย้ำว่าเฉลี่ยแล้วจะได้รับเงิน 2,000 บาทต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน สำหรับครอบครัวที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินครอบครัวอุปถัมภ์นั้นนะคะ ผู้สูงอายุที่จะดูแลจะต้องมีฐานะยากจน ไม่มีผู้ดูแล อย่างเช่นถูกทอดทิ้ง อยู่เพียงลำพัง รวมถึงถ้าหากว่าบุตรหลานหรือญาติไม่สามารถที่จะดูแลได้ เพราะไม่มีรายได้เพียงพอนะคะ ความยากจนเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งในเงื่อนไขของการขอรับเงินช่วยเหลือนะคะ ทั้งนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อยื่นคำขอรับสิทธิ์จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 นะคะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะ ขอยื่นได้ที่กรมผู้สูงอายุนะคะ หรือศูนย์พัฒนาการจัดสรรสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ บ้านบางแค หรือหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงพม.นะคะ และในส่วนของต่างจังหวัดนะคะ ยื่นคำร้องขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ หรือศูนย์พัฒนาการจัดสรรสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะ จะมีการพิจารณาคัดเลือกครอบครัวอุปถัมภ์โดยนักสังคมสงเคราะห์ที่อยู่ในแต่ละเขตพื้นที่ และเมื่อได้รับเงินไปแล้วนะคะ นักสังคมสงเคราะห์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงพม.นะคะ จะติดตามไปแต่ละครอบครัวว่าได้ใช้เงินตามวัตถุประสงค์หรือไม่ คาดว่าจะพิจารณาคัดเลือกให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม เพื่อให้เงินถึงมือครอบครัวอุปถัมภ์โดยเร็วที่สุดค่ะ